ตอนนี้ย้ายที่รับข้าวมาที่ริมคลองนะครับผม ริมคลอง คลองบ้านเรานี่แหละครับ หรือฮ่อง ฮ่องบ้านเรา น้ำไม่ไหลแล้วนะครับ น้ำคลองไม่ไหลแล้ว โต่งก็ยังใส่เหมือนเดิม เกี่ยวอยู่นู่น ไกลๆ นู่น ไกลเกิน นาแต่ละข้าง ตอนเช้าผมไปรับอยู่นู่น ตอนเย็นต้องมารับ ตอนสายๆ มารับอยู่ริมคลอง นายาวเป็นกิโล มาดูตกปลา ปลากด ใช่เหรอ ปลากด ปลาขาว ปลาเข็ง พอได้ครับ พอได้ เบ็ดธรรมชาติ เขาเรียกเบ็ดไม้ไผ่ แถวนี้ก็เหลือไม่กี่เจ้าครับ เดี๋ยวเจ้านั้นก็ต้องมาเก็บอีก เจ้านี้ของเจ้าของรถเกี่ยวเอง งอมหมดแล้ว ไม่รู้จะได้เกี่ยววันไหน นาเจ้าของรถนี่ ข้าวก็ล้มเหมือนเดิม เหมือนกัน สงสัยเขาปิดโซลาร์เซลล์ มองไม่เห็นรถเลย คลองก็มีน้ำแบบนี้นะครับ นี่แหละ วางข่ายดักข่ายได้สบาย คลองสาธารณประโยชน์เนาะ เนี่ยเหลืออีกเจ้าหนึ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้เหลือเจ้าหนึ่ง วันก่อนมาเกี่ยวฝั่งตรงนี้ นาเจ้าของนาเหมือนกัน นู่นมองเห็นคอกวัวลิบๆ อยู่นะ ไกลเกินเนาะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเสมอครับผม อีสานบ้านเฮา ม่วนซื่นโฮแซวเนาะ เล่นเพื่อความสนุกครับ เฟซบุ๊ก